สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับวิทยาพาม่วนชวนแซบอีกแล้วนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นวันแม่แห่งชาติ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับที่เมืองทองธานีนะครับ ก็มีงาน ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้วิทยาจะพาทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวชมงาน OTOP นะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวนรถบัสที่มารับมาส่ง ผู้ที่มาร่วมงานจากหน่วยงานต่างๆ แล้วก็จากต่างจังหวัดนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปใน Challenger นะครับสำหรับงาน OTOP ที่เมืองทองธานีนะครับ จัดใน Impact Challenger นะครับ ซึ่งเดี๋ยววิทยาจะพาเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานนะ ซึ่งงาน OTOP นะครับ ก็จะมีสินค้านะครับ สินค้าจากชุมชน หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ของแต่ละภาคนะครับ ของดีประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ ซึ่งมีสินค้ามากมายให้ทุกท่านเลือกชมเลือกซื้อเลือกหานะครับ เป็นของฝากได้นะครับ ใครที่ว่างๆก็สามารถเข้ามา เยี่ยมชมงานเข้ามาซื้อสินค้าที่ งาน OTOP ได้นะครับ โดยงานจะมีตั้งแต่วันนี้วันแรกนะครับ วันที่ สิบสอง สิงหานะครับ ถึง ยี่สิบ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ พอเราเดินเข้ามาใน Challenger นะครับ ก็จะมี โซนด้านขวามือสุด และก็ซ้ายมือสุดของของ Challenger นะครับ ก็จะเป็น โซน อาหารนะครับ อาหารเครื่องดื่มนะครับ ของแต่ละ จังหวัดของแต่ละภูมิภาคนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ถัดจากโซนอาหารไปก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นซุ้มนะครับ ซุ้มร้านค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิทยาจะพาเดินชมนะครับ จะมีทุกจังหวัดเลย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโซนภาคเหนือนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากจังหวัดลำพูนนะครับ ก็จะเป็นผ้าน่าจะเสื้อมะฮ่อม ชุดมะฮ่อมนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนลำพูน นะครับ ล็อกนี้ทั้งล็อกนะครับเป็นภาคเหนือ มีอุตรดิตถ์สุโขทัย นะครับ ส่วนล็อกนี้ก็จะเป็นเชียงใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพะเยา นะครับสินค้าสวยๆทั้งนั้นเลยครับ แนะนำเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวชม นะครับ มาชิมช็อปใช้ได้ คนเยอะพอสมควร ส่วนล็อกนี้ก็จะมีจังหวัดน่านนะครับ ส่วนโซนนี้ล็อกนี้ก็จะเป็นภาคใต้นะครับมีพังงา นะครับจะเป็นไข่มุก เยอะมาก สตูล นะครับ อันนี้ สตูล พังงาจะเยอะเลยนะครับพังงากับสตูล นะครับผลิตภัณฑ์ OTOP ก็จะเป็นไข่มุก นะครับไข่มุกเยอะเลย อันนี้ก็พังงานครศรีธรรมราชก็มีไข่มุก นะครับ
อยู่ แต่เลยบอกเอาไปไม่ได้ดีกว่ามีอะไรก็
โซนนี้จะเป็นโซนภาคใต้
โอเคพี่ ขอลองอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็มีภูเก็ตกระบี่ นะครับกระบี่ภูเก็ต เป็นไข่มุกทั้งหมดเลย ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเชียงราย มีสุราษฎร์ธานีนะครับโซนนี้โซนภาคใต้แล้วก็น่าจะเป็นโซนสมุนไพร นะครับ สุราษฎร์ธานี มีน้ำมันมะพร้าวนะครับผลิตภัณฑ์จาก มะพร้าวเป็นครีมเป็นออยล์นะครับ
ก็ดีแล้วจะไปหากะปิแล้ว
อันนี้ก็สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็จะมีสงขลา นะครับสงขลาอันนี้ก็จะเป็นแชมพูที่สกัดจาก พืชสมุนไพรนะครับจากมะกรูดอัญชัน นะครับ ซึ่งแต่ละซุ้มแต่ละโซนก็จะมีการแบ่งนะครับว่าเป็นโซนเครื่องใช้เครื่องประดับโซนสมุนไพรนะครับอย่างโซนเนี้ยเท่าที่เดินดูก็จะเป็นโซนสมุนไพรทั้งหมดซึ่งก็รวมทุกทุกภาคนะครับเท่าที่ดูมีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสาน นะครับ อ่าอันนี้ก็บุรีรัมย์บ้านผมเองนะครับก็เป็นโซนสมุนไพรเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นโซนสมุนไพรของบุรีรัมย์ นะครับ มีบุรีรัมย์มี มหาสารคาม สุรินทร์ อำนาจเจริญ อันนี้ชลบุรีนะครับ ฉะเชิงเทรา โซนนี้จะเป็นโซนเครื่องเงินนะครับก็จะมีแม่ฮ่อง แม่ฮ่องสอน สุโขทัย นะครับ สุโขทัยก็จะเด่นดังเรื่องเครื่องเงินเครื่องทองนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนย้อนกลับมาที่โซนเครื่องประดับอีกเหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็จะเป็นสุโขทัย ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับใน สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันพระพันปีหลวง นะครับ
เรียบร้อย ชื่อนามสกุล
จะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับของทาง ศิลปาชีพ เดี๋ยววิทยาจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ จะมี การสาธิตการทอผ้านะครับ อันนี้คือสาธิตการทอผ้า สาธิตการมัดหมี่นะครับ การมัดหมี่ก็คือการนำเส้นไหม มาย้อมแล้วก็มัดเอาสีที่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็มัดเป็นลวดลายที่เราต้องการนะครับ อยากได้สีไหนย้อมสีนั้นแล้วมัดสีนั้นไว้ แล้วก็ไปล้างสีนั้นออกนะครับ ไปย้อมสีใหม่ที่ต้องการใหม่ก็มัดใหม่นะครับ แต่สีเดิมที่มัดไว้ก็จะยังไม่แก้นะครับ ก็จนกว่าจะได้ครบทุกสีทุก ตามลายตามลวดลายที่เราต้องการ นะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ นะครับ ซึ่งเป็นผ้าไหมคุณภาพดีนะครับ แต่ราคานี่คือราคาถูกมากนะครับ ราคาแบบชาวบ้านเลย นะครับ เพราะว่าเป็นของมูลนิธินะครับ จะไม่ได้แพงเหมือนที่เราไปซื้อตามร้านต่างๆนะครับ ตรงนี้จะจะถูกกว่าถูกกว่าเยอะ นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเซรามิกนะครับของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ นะครับ มีเซรามิก มี ดอกไม้แห้งสวยๆ นะครับ
เดี๋ยวหลังจากแล้วเราจะมาสัมภาษณ์นิดนึงนะซื้ออะไรไปได้บ้างมีเงินอยู่ในบัญชีพวกเราคงไม่ได้นะ
มีหลายอย่างให้ทุกท่านได้มาเลือกชมเลือกช็อปเลือกใช้ได้
อีกท่านหนึ่งนะ
นะครับ เป็นของ
ท่านครับ
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพทั้งหมด
คุณดีเดี๋ยวเราเดี๋ยวครับ
นะครับอันนี้จะเป็นโซนเซรามิก นะครับ
พวกเราครับขอเสียงปรบมือดังๆและแสดงสีหน้าอิจฉาอย่างแผ่วเบา
ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนไม้แกะสลักนะครับ
ไม่อิจฉาเลยครับอยากเราดูเลย
ซึ่งก็เป็น
สวัสดีครับ
อีกโซนหนึ่งที่วิทยาชอบมากนะครับ สวย
โอ้ my god อยากซื้อกลับบ้าน
สวยแล้วก็บางทีก็ทึ่งในความสามารถเลยนะครับ เพราะไม้คือถ้าเกิดเราไม่ระวังนะครับ
ที่บอกจะเปิด
ก็สามารถที่จะแตกหักได้ง่ายนะครับ
ชอบงานศิลปาชีพนะ
วิทยาคิดว่ายากกว่าการแกะสลักพวกเทียนพวก สิ่งของอื่นๆนะครับ เพราะไม้เทียนสมมติว่าเทียนหัก หรือแตกเราก็สามารถที่จะหลอมแล้วก็หล่อใหม่ได้ แต่ถ้าไม้หักนี่คือจบเลยนะครับ
คุณแม่ปรบมือหน่อยนะ คุณแม่
สวยๆทั้งนั้นนะครับ ทุกท่านสามารถมาเที่ยวชมได้
แล้วก็ยังมีผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะครับ
อ่าตรงนี้มีการสาธิตด้วยนะครับ สาธิตการแกะสลักไม้
ความสุข
นะครับ
ดีๆนะครับ แล้วก็เป็น gift voucher มูลค่า สองพัน บาทนะครับ มาช็อปกันได้เลยนะครับ
ครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นผ้าชาวเขานะครับเป็นผ้าทอมือ ของชาวเขา ซึ่งมีเยอะแยะให้ทุกท่านได้มาเลือกสรรเลยครับ เป็นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเช่นเดียวกันนะครับในโซนนี้ทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน มีทั้งเครื่องประดับเครื่องตกแต่ง นะครับเครื่องประดับเครื่องตกแต่งบ้าน โซนนี้น่าจะเป็นโซนศูนย์ศิลปาชีพภาคกลางนะครับ ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก มีเครื่องเงินเครื่องทองเครื่องถม นะครับเครื่องเซรามิก ผ้าไหม ส่วนนี้จะเป็นผ้าไหมสวยๆนะครับ
ไม่เธอต้องคุยกับเดีย เธอต้องไปถามเดีย
อันนี้น่าจะเป็นผ้าทางอุบล นะครับดูจากลายผ้า จะเป็นผ้าผ้ากาบบัว เป็นผ้าเอกลักษณ์ทางอุบลราชธานีนะครับ ส่วนข้างในผืนนี้ คล้ายๆกับผ้าร้อยเอ็ดนะครับผ้าผ้าสาเกต ผ้าลายสาเกตนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าอุบลผ้ากาบบัว ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าแพรวานะครับผ้าแพรวาเป็นผ้าเอกลักษณ์ของ กาฬสินธุ์ นะครับผ้าไหมแพรวา ส่วนผืนนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นผ้าทางสกลนครนะครับสกลนครนครพนม นะครับจะเป็นผ้าย้อมคราม นะครับผ้าฝ้ายย้อมครามไหมย้อมครามนะครับแต่ทางสกลนครนครพนมจะเป็น อีสานตอนบนอีสานเหนือซึ่งจะมีอากาศหนาวเย็นนะครับส่วนมากจะไม่ได้ใช้ผ้าไหมส่วนมากจะเป็นผ้าฝ้าย นะครับ แต่ถ้าเป็นอีสานตอนกลางลงมาถึงตอนล่างนะครับส่วนมากจะเป็นผ้าไหมจะไม่ใช้ผ้าฝ้ายนะครับเพราะภูมิอากาศจะร้อน อันนี้เป็นบรรยากาศภายในภายในงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพวาดภาพเขียน นะครับ อันนี้น่าจะเป็นภาพเขียนลายคราม มีเครื่องครามด้วย อันนี้เป็นไม้แกะสลักนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องเซรามิก นะครับ อันนี้เป็นไม้แกะสลักที่อลังการมากครับ นึกว่าเทียนแต่เป็นไม้นะครับอันนี้เป็นไม้ ละเอียดมาก นะครับดูข้างหลัง อันนี้เป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับเครื่องปั้นดินเผาอันนี้น่าจะของปากเกร็ด นะครับปากเกร็ดนนทบุรีของเรานี่เอง อันนี้ด้านหลังหนุมาน เมื่อสักครู่เราอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ย้อนกลับมาที่เครื่องเงินเครื่องถมเหมือนเดิม นะครับ เครื่องเงินเครื่องถม อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์จากหนังนะครับ หนังหนังเขาเรียกหนังอะไรหนังหนังฉลุหนังแกะสลักนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากหนัง นะครับ อันนี้ พญาครุฑสวยมาก ส่วนอันนั้นเป็นเป็นพัดนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สาธิตในการแกะสลักหนังนะครับ นกพญาครุฑในกรอบสวยมาก สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปวิทยาพาเที่ยวชมงาน OTOP ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ แนะนำใครที่อยากมาซื้อของอุดหนุน ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP นะครับหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ก็เชิญชวนให้ทุกคนมาได้นะครับที่ อ่า Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ โดยงานจะมีตั้งแต่วันนี้วันแรกนะครับ สิบสอง สิงหาถึง ยี่สิบ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือตั้งแต่เสาร์นี้จนถึงวันอาทิตย์หน้านะครับ วันอาทิตย์หน้าจะเป็นวัน วันสุดท้ายนะครับ ก็ เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้นะครับ งาน OTOP นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กับวิทยาพาม่วนชวนแซบ Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ